สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องดำอยู่ท่งไฮ่ท่งนาป้าลุง บรรยากาศก็ครึ้มๆ เนาะ หนาว มื้อนี้ก็มาเก็บผักกะแยงไปขายป้าลุง นี่น้องยอดกับน้องยอด เพราะว่าแม่น้องดำไปเก็บแล้ว ได้หลายเติบ ได้เคิ่งกะซ้ำป้าลุง แล้วเปลี่ยนกันลงมาอีกป้าลุง
สบายดีป้าลุง
น้องยอดมาเก็บป้าลุง แต่ประมาณ 11 โมงบ่ 11 โมงพอดีป้าลุง นี่ได้เท่านี้แล้ว มาหาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาป้าลุง ครึ้มๆ ฝนก็ตก ยิบๆๆๆ หน่อยเดียวนึง ผักกะแยงก็มีแต่อันงามๆ เนาะ นี่ มีแต่อันงามๆ ใหญ่ๆ เก็บไปขายเนาะ เก็บไปขาย มีแต่อันงามๆ หนาว ลมทึนๆ ทึนๆ มีแต่หม่องงามๆ น้องยอดเพิ่นเก็บผักกะแยงเนาะ มีแต่หม่องงามๆ เลย นี่มันยังน้อยตัวนี้ เฮาก็สิบ่ได้เอามันเนาะป้าลุง ตัวนี้ มาพบปะกันบรรยากาศท่งนาป้าลุง กะเฮาก็สิบ่ได้ลงดอกทางนา เพราะว่าทางนาเฮาก็หลาย เฮามาเก็บอยู่นาเขาเจ้าเนาะป้าลุง แต่เขาเจ้าบ่ฮ้ายดอกป้าลุง ผักกะแยงมันก็หลาย ไผสิหวงเนาะป้าลุง หลายหลายผักกะแยง ฟ้าลมทึนๆ ทึนๆ อยู่ เฮาก็ปั่นรถถีบลงมาป้าลุง รถจักรยาน มีแต่ภาพบรรยากาศป้าลุง ต้นไม้ต้นตอกแถวนี้แหละป้าลุง ทางนี้ก็มีบ่หลายดอก เขาเจ้าหาหน่อไม้ป้าลุง ลมก็แรงแรง งัวก็เขาเจ้าก็ปล่อยเนาะ ตอนนี้น้องดำก็หากะมาแต่โรงเรียน เฮาก็เลยลงมาพี้เลยเนาะ ลงมา น้องดำเมือเฮือนแล้วเนาะป้าลุง เลยลงมาพี้เลย เก็บเนาะป้าลุง เอ้ย เพิ่นก็เงียบๆ นี่ นี่ป้าลุง ผักกะแยงเนาะ มีแต่อันงาม แล้วก็ตอนถิ่มเนาะ ยามมัน เอาแต่ตัวนี้ นี่ นี่ มันน่าสิมีขี้ดินติดขึ้นนำเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอามีดมาปาดเนาะ มันบ่สูง คันสูงโอ้ เก็บแป๊บเดียวเต็มแล้วแต่เนี่ย คันมันใหญ่เนาะ เก็บแป๊บเดียวเต็ม เพิ่นอยากได้ผักกะแยงน้อย ลมทิดๆ ยังปั่นรถจักรยานไปซื้อ ปั่นอยู่ตลอด นี่แหละ เฮาก็เก็บเอาเนาะ ผักกะแยง เก็บไปขายจักกิโลละกี่บาทเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ จักกิโลละกี่บาทก็บ่ฮู้ แต่ละปีเขาเจ้านี้ขายอยู่ตลอดนะป้าลุง เก็บขาย คันปีใดมีเขาเจ้าก็ซื้อ คันปีใดบ่มีก็บ่ซื้อ ว่าทางเขาเจ้ามันบ่ทันได้ออกเนาะ เลยเขาเจ้าซื้อ นี่แหละ เก็บนี่เต็มนี่ก็สิได้เมือ กะแยงมีแต่อันโดนงามเลย นี่ หมู่ใหญ่เลยตัวนี้ เขียวๆ นี่แม่นผักกะแยงเบิดนี่ นี่ โอ้ ดึงเอาลง ดึงเอาโลดเด้อนี่ มันก็ดึงออกมาเป็นฮากเนาะ เรื่องขี้ดินติดหลายก็สั่นออกเนาะ เมือแม่น้องดำก็ผัดอีกเนาะ ผัดหน่อกินนะ มาขุดจุจีตามคันนานี่แหละป้าลุง อุ้ย ฝนมาแล้วป้าลุง ยิบๆ แฮงๆ บัดนี้ ไฮ่นี้อาจสิบ่มีเนาะป้าลุง บ่มีเด้ บางอาจว่าบ่มีเนาะ บางอาจว่าบ่มีเลยป้าลุง มีแต่มันน้อยป้าลุง แต่มันใหญ่แม่นบ่ผิด ฝนก็ยิบๆ ตก ยิบๆ อยู่ เก็บตามนี่แหละ นี่แหละ ชาวบ้าน คน โอ้ ขอโทษขออภัยป้าลุง กล้องบ่โฟกัส กล้องบ่โฟกัสป้าลุงกิน มีแต่อันใหญ่ๆ เด้อเดี๋ยวนี้ มีแต่เบี้ยใหญ่ๆ คันเอามีดปาดเอา บัดขี้ดินสิขึ้นนำหลาย นี่น้องเด็กกับหนึ่ง กล้องก็บ่อยากโฟกัสปานใดป้าลุง นี่แหละ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละ เก็บกันเนาะป้าลุง หาขาย เพิ่นก็ได้หลายเติบละ เคิ่งละ เคิ่งละป้าลุง ฝนก็ยิบยิบอยู่เนาะ ก็สิมาหาไฮ่นี่ก็จักว่ามีหลาย มันจะเบี้ยใหญ่จัก ไฮ่นี่ก็มีแต่ตอเฟือง ตอเฟืองแท้ จักหน่อยก็ฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วป้าลุง บางคนก็สิลงไถหูดเมี้ยนแล้วได้เนี่ย บางคนก็มาลง ฝนก็ยิบยิบมาตอนนี้เนาะ ตกสามมื้อเรียนติดแล้วป้าลุง ตกฝนรินนี่ป้าลุง เพิ่นก็ได้หลายแล้วเนาะ เต็มนี่ เพิ่นว่าบ่ให้กาย 2 ชั่วโมง เพิ่นว่ากาย 2 ชั่วโมงก็เจ้าเมือปะ นี่ป้าลุง โคตรงามป้าลุง ผักกะแยง นี่แหละป้าลุง ต้องหา บางทีก็เก็บเมือเมี้ยนนำได้ บางคนก็ได้ป้าลุง ก็สงสัยเขาเจ้าซื้อนี่ เพราะว่าเขาเจ้าอันนั้นเด้ เขาเจ้าขายส่งป้าลุง เฮาก็สิได้เก็บซ่อยเพิ่นเนาะป้าลุง บัดนี้เฮาก็คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข้าไปฮับชมช่องน้องดำนำเด้อป้าลุง ขอบคุณล่วงหน้าไปแล้ว สบายดี